สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้เข้าชมวิดีโอทุกคนนะครับ ในวันนี้ก็พบกับครูเจมส์อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องวัฒนธรรมไทยนะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ เราจะมาเรียนรู้ว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้ววัฒนธรรมแต่ละภาคเนี่ยมีตัวอย่างวัฒนธรรมอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมไทยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสไลด์พร้อมๆกันนะครับ ไปดูสไลด์ เรื่องวัฒนธรรมไทยนะครับอย่างเช่นเคยนะครับ วิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอบรรยายประกอบการเรียนการสอนในช่วง การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับหรือว่าโควิด -19 นะครับระหว่างวันที่ 5 ถึง 18 มกราคมนะครับพุทธศักราช 2563 นะครับเรื่องวัฒนธรรมไทยนะครับผู้บรรยายนะครับ ว่าที่ร้อยตรีจักริศรีน้อยนะครับโรงเรียนบ้านเขาน้อยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับเรื่องวัฒนธรรมไทยก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วัฒนธรรมไทยเนี่ยว่ามีแต่ละภาคเนี่ยมีวัฒนธรรมยังไงบ้าง ตัวแรกที่เราจะต้องรู้เลยนะครับก็คือเราต้องรู้ว่าวัฒนธรรมเนี่ยหมายถึงอะไร นักเรียนรู้ไหมครับว่าวัฒนธรรมหมายถึงอะไร วัฒนธรรมนะครับ นี่วัฒนธรรม วัฒนธรรมตัวเนี้ยวัฒนธรรมตัวเนี้ยครูขอเปลี่ยนสีปากกานะครับ วัฒนธรรมนี่ครับวัฒนธรรมตัวเนี้ยความหมายนะครับก็คือ ความหมายก็คือลักษณะทางจิตวิญญาณ วัสดุภูมิปัญญาและอารมณ์ที่เป็นคุณลักษณะของกลุ่มคน กลุ่มสังคม นะครับวัฒนธรรมเนี่ย สรุปสั้นๆง่ายๆคือ การ ปฏิบัติของคนในกลุ่มคนกลุ่มสังคมเนี่ยปฏิบัติสืบต่อต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกันมาคือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะปฏิบัติสืบทอดต่อๆกันมาจนกลายเป็น จนชินจนกลายเป็นวัฒนธรรมของกลุ่มนั้นนะครับ เนี่ยครับความหมายของวัฒนธรรมสั้นๆนะครับแล้ววัฒนธรรมเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงศิลปะนะครับแต่และตัวอักษรเท่านั้นแต่ยังรวมถึงวิถีชีวิตเนี่ยครับ ค่านิยม ประเพณีและก็ความเชื่ออีกด้วยเพราะฉะนั้นนักเรียนบางคนพอพูดถึงวัฒนธรรมก็จะคิดว่าจะมีพวกประเพณีต่างๆแต่ที่จริงแล้ววัฒนธรรมไม่ใช่แค่ประเพณีอย่างเดียวแต่จะรวมถึงพวกวิถีชีวิต ค่านิยม ประเพณีความเชื่ออันนี้ก็รวมอยู่ในวัฒนธรรมเหมือนกัน นะครับ ต่อไป ทีนี้วัฒนธรรมเนี่ยมีองค์ประกอบหลักทั้งหมด3ประการ3ประการมีอะไรบ้าง1นะครับ วัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมท้องถิ่น คืออะไร นักเรียนรู้ไหมครับ วัฒนธรรมท้องถิ่นนะก็คือวัฒนธรรมของประชาชนหรือชาวบ้านเนี่ยในท้องถิ่นของประชาชนหรือชาวบ้านโดยทั่วไปที่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเครื่องมือแก้ปัญหาตอบสนองความต้องการของคนในท้องถิ่นก็คือใน ละแวกแถวบ้านเนี่ยของคนในท้องถิ่นของชุมชนนี้ของชุมชนนี้ก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปนะครับใหญ่กว่าวัฒนธรรมท้องถิ่นคือวัฒนธรรม ประจำชาติ นะครับวัฒนธรรมประจำชาตินะครับก็จะหมายถึงวัฒนธรรมที่รัฐกำหนดและมอบหมายให้คนในชาติเนี่ยร่วมกันปฏิบัติ เช่นอะไรบ้างวัฒนธรรมประจำชาติเช่น การใช้ภาษากลาง หรือภาษาประจำชาติเห็นไหมครับแต่ละชาติก็จะมีภาษาประจำชาติของตัวเองจะมีภาษากลางเป็นของตัวเองอันนี้เรียกว่าวัฒนธรรมประจำชาติ ต่อมาก็จะมีวัฒนธรรมที่ใหญ่กว่าวัฒนธรรมประจำชาติก็คือวัฒนธรรมสากลหรือวัฒนธรรมนานาชาติ อันนี้ก็หมายถึงวัฒนธรรมที่เกิดจากสังคมอื่นๆแต่มีความนิยมทั่วไปในนานาประเทศหรือหลายๆประเทศที่นิยมเช่นการแต่งกาย การเล่นกีฬาการเล่นดนตรีอันนี้ก็ถือเป็นวัฒนธรรมนานาชาตินะครับ เช่นอะไรบ้างที่นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมนานาชาติการแข่งกีฬา ถ้าเกิดกีฬาที่เล่นในท้องถิ่น ไม่ท้องถิ่นอื่นไม่รู้จักเล่นในท้องถิ่นของตัวเองก็จะเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นแต่กีฬาที่เล่นเฉพาะชาตินั้นแต่ชาติอื่นยังไม่รู้จักก็จะเป็น วัฒนธรรมประจำชาติชาติอื่นไม่รู้จักหรือชาติอื่นยังเล่นไม่เป็นเล่นเป็นแต่ชาติไทยอย่างเดียวอย่างเนี้ยก็เป็นวัฒนธรรมประจำชาติแต่ถ้า ทุกประเทศ เล่นกีฬาประเภทนี้เป็นหมดเลยเช่นฟุตบอล ก็จะเป็นวัฒนธรรมนานาชาติเห็นไหมครับทุกประเทศจะเล่นเป็น อันนี้ องค์ประกอบของวัฒนธรรมที่ครูแยกมานะครับคือวัฒนธรรมท้องถิ่นวัฒนธรรมประจำชาติแล้วก็ วัฒนธรรมนานาชาติหรือวัฒนธรรมสากลนะครับ ต่อไป ที่มาของวัฒนธรรม ทีนี้ นักเรียนรู้ไหมครับว่า วัฒนธรรมเนี่ย มี ที่มา อย่างไรมาจากไหนบ้าง อยู่ดีๆเกิดขึ้นเองหรือเปล่า นะครับเรามาดูกันที่มาของวัฒนธรรมตัวนี้ เดี๋ยวรอที่มาของวัฒนธรรม ที่มาของวัฒนธรรมหนึ่งสิ่งแรกเลยวัฒนธรรมจะมาจากสิ่งแวดล้อมทางภูมิศาสตร์และสังคมการเกษตรนะครับ ก็คือเนื่องจากพื้นที่ ประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยมีลักษณะภูมิศาสตร์เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ นะครับคนไทยจึงมีความผูกพันกับลำคลองมีความสัมพันธ์กับลุ่มน้ำนะครับจนทำให้เกิดเป็นวิถีชีวิตริมน้ำและทำให้เกิดประเพณีต่างๆขึ้นมานะครับที่เกี่ยวข้องกับน้ำเช่นประเพณีใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับน้ำลอยกระทงเกี่ยวข้องไหมครับประเพณีลอยกระทง ประเพณีสงกรานต์นะครับก็คือชีวิตของคนไทยเนี่ยอยู่เกี่ยวข้องกับน้ำทำให้ประเพณีเนี่ยที่เกิดขึ้นมาก็ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับน้ำนะครับ และ ที่มาของวัฒนธรรมอย่างที่สองนะครับ อันเนี้ยเห็นชัดเลยก็คือพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ทำให้เกิดวัฒนธรรมได้นะครับก็คือพระพุทธศาสนาเนี่ยได้เผยแพร่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเป็นเวลาช้านาน พระพุทธศาสนาถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย เห็นได้จากการที่คนไทยเนี่ยเข้าวัด นอกจากนี้ก็ยังมีประเพณีพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ พระพุทธศาสนาเนี่ยเกิดขึ้นมา เช่น การทอดกฐิน การทอดผ้าป่าการบวชนะครับเพื่อสืบทอดศาสนาก็เลยทำให้เกิดเป็นพิธีกรรม หรือวัฒนธรรมขึ้นมานะครับต่อไปค่านิยม ที่มาของวัฒนธรรมไทยอย่างต่อไปคือค่านิยมก็คือค่านิยมก็คือแบบอย่างหรือพฤติกรรมของคนในสังคมนะครับที่มีความแตกต่างกัน นะครับค่านิยมบางอย่างเนี่ย ก็กลายเป็นวัฒนธรรมไทยเช่นกันนะครับเช่นความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งคนไทยให้ความเคารพ นะครับเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างมากนะครับทำให้เกิดวัฒนธรรม ต่างๆขึ้นมาที่เกี่ยวข้องกับการเชิดชูพระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ต่อไปการเผยแพร่และการเป็นที่ยอมรับ วัฒนธรรมจากต่างชาตินะครับวัฒนธรรมไทยเนี่ยไม่ได้เกิดมาจาก ภูมิปัญญาไทยหรือว่าเกิดมาจากสิ่งแวดล้อมเกษตรกรรมของไทยเกิดมาจากค่านิยมของไทยอย่างเดียวแต่ยังเกิดมาจากการเผยแพร่และการยอมรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาด้วยนะครับในอดีตเนี่ยประเทศไทยเนี่ยได้รับ อิทธิพลวัฒนธรรมจากจีนและอินเดียนะครับเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมดั้งเดิมนะครับ มากมายเลยทีเดียวแต่ในปัจจุบันเนี่ยกระแสโลกาภิวัตน์นะครับทำให้เกิดการหลั่งไหลของวัฒนธรรมชาติอื่นนอกเหนือจากจีนและอินเดียเข้ามามากมายนะครับเช่นชาติตะวันตกฝรั่งเศสอังกฤษสหรัฐอย่างเงี้ยเข้ามามากมายก็เลยทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยเกิดเป็นวัฒนธรรม อีกอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของวัฒนธรรมไทยนะครับ ต่อมา วัฒนธรรมไทยเนี่ยเราก็สามารถแบ่งได้อีกนะครับ แบ่งตามลักษณะภูมิศาสตร์เนี่ยของประเทศไทยเนี่ยเราจะแบ่งเป็น4ภาคใหญ่ๆนะครับ ซึ่งถ้าเราแบ่งภาคของประเทศไทยตามลักษณะวัฒนธรรมเนี่ยเราก็จะแบ่งได้เป็น ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและก็ภาคใต้นะครับเอาเป็น4ภาคหลักๆทางวัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมภาคเหนือ นะครับเป็นภูมิภาคที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นในตัวทางด้านวัฒนธรรมนะครับภาคเหนือนะครับวัฒนธรรมภาคเหนือก็เช่น ประเพณีตานก๋วยสลากนะครับประเพณีปอยหลวงประเพณีกินข้าวแบบขันโตกประเพณีสืบชะตาเมือง ทีนี้นักเรียนทุกคนอาจจะสงสัยว่าประเพณีตานก๋วยสลากเนี่ยเป็นประเพณีอะไรสงสัยไหมครับ ประเพณีปอยหลวง ลักษณะเป็นยังไงรูปภาพเป็นยังไงกินข้าวแบบขันโตกสืบชะตาเมือง ทีนี้ถ้านักเรียนสงสัยครูขอมอบหมายงานให้นักเรียนตรงนี้นะครับ ลองไปหาดูซิว่าประเพณีต่างๆเหล่านี้มีลักษณะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเปิดเรียนมาเดี๋ยวครูจะมาถามแล้วก็มาพูดคุยกันในห้องนะครับว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับต่อไปวัฒนธรรมท้องถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็คือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเป็นศูนย์รวมวัฒนธรรมที่เก่าแก่นะครับมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์มากมายเลยทีเดียวภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีไหลเรือไฟประเพณีผีตาโขนนะครับ นักเรียนก็ลองไปหาดูว่าประเพณีต่างๆเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง จัดขึ้นเพื่ออะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันในคาบเรียนตอนเราเปิดเรียนนะครับต่อไปวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคกลาง เนื่องจาก อยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับภาคกลางเนี่ยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาจึงมีวิถีชีวิตผูกพันกับการเกษตรเป็นส่วนใหญ่และวัฒนธรรมก็เลยเกี่ยวข้องกับการเกษตรเกี่ยวข้องกับน้ำนะครับเนื่องจากอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำนะครับทำให้ประเพณีที่แถบๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีเช่นประเพณีการทำขวัญข้าวเพราะว่าแถบนั้นนะครับจะมีการปลูกข้าวเยอะประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวประเพณีการร้องเพลงลำตัดนะครับเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยถ้าเรา ไปเกี่ยวข้าวเนี่ยมันจะรู้สึกเบื่อและรู้สึกเหนื่อยก็เลยเกิดการร้องเพลงเกี่ยวข้าวร้องเพลงลำตัดร้องเพลงต่างๆขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานเพื่อให้ไม่น่าเบื่อนะครับในการทำงาน นะครับ ต่อมาวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้ อันนี้นักเรียนทุกคนอาจจะรู้จักแล้วเพราะ โรงเรียนของเราก็อยู่ในภาคใต้นะครับ ประชากรส่วนใหญ่ของภาคใต้เนี่ยนักเรียนรู้ไหมครับว่ามีความแตกต่างกันทางด้านศาสนาเพราะภาคใต้เรานะครับนอกจากมีศาสนาพุทธแล้วภาคใต้เราก็ยังมีศาสนา อิสลามอีกด้วยนะครับ ทำให้เกิดความผสมผสานทางประเพณีเกิดขึ้นนะครับวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เกิดขึ้นในภาคใต้นะครับก็เป็นวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ใช่วัฒนธรรมที่เป็นความเชื่ออย่างเดียวแต่ยังเป็นการแสดง ประเพณีต่างๆขึ้นมาอีกด้วยนะครับเช่นประเพณีชักพระอันนี้เป็นความเชื่อประเพณีชักพระแห่ผ้าขึ้นธาตุความเชื่อ หนังตะลุงก็จะเป็นการแสดงการรำมโนราก็จะเป็นการแสดงนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างวัฒนธรรมของแต่ละภาคนะครับ ทีนี้ ครูก็ได้ยกตัวอย่างวัฒนธรรมเอารูปภาพมาให้นักเรียนดูให้นักเรียนดูนะครับนักเรียนจะได้เห็นว่าวัฒนธรรม แต่ละวัฒนธรรมเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับเนี่ยยกตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างวัฒนธรรมกันนะครับ ตัวอย่างวัฒนธรรมเดี๋ยวครูจะมีภาพมาให้ดู นะครับ ตัวอย่างวัฒนธรรม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างวัฒนธรรมแรกนะครับ ตัวอย่างวัฒนธรรมแรก เดี๋ยวคุณรอรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าเดี๋ยวให้นักเรียนลองถ่ายดูนะครับว่าวัฒนธรรม อันนี้เป็นชื่อวัฒนธรรมอะไร มีใครรู้ นะครับมาแล้วนะครับรูป มีใครรู้ไหมครับว่าอันนี้คือวัฒนธรรมอะไรของภาคไหนครับ อาจจะยากอยู่นะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่คุ้นชินกับวัฒนธรรมนี้นะครับวัฒนธรรมนี้นะครับชื่อว่าอันนี้วัฒนธรรมเนี่ยรูปที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ยชื่อว่าตาลก๋วยสลากนะครับเดี๋ยวครูเขียนให้ดู ชื่อวัฒนธรรม ชื่อวัฒนธรรม ตาล ก๋วย สลาก วัฒนธรรมนี้นะครับชื่อวัฒนธรรมว่าตาลก๋วยสลากนะครับ เป็นวัฒนธรรมของภาคอะไรครับ ภาคเหนือกลางอีสานใต้วัฒนธรรมของภาค เหนือครับเป็นวัฒนธรรมของภาคเหนือครับ เป็นวัฒนธรรมของภาคเหนือ วัฒนธรรมนี้เป็นวัฒนธรรมเกี่ยวกับอะไรครับ เป็นวัฒนธรรมเกี่ยวกับการทำบุญให้คนตายและทำทานให้คนเป็นนะครับความเชื่อของวัฒนธรรมนี้นะครับอันนี้เป็นประเพณีตานก๋วยสลากนะครับต่อมา ไปดูกันต่อไปครับ ต่อไป เดี๋ยวเรารูปแป๊บหนึ่งนะครับ อันต่อไปนะครับเป็นอะไรกันเดี๋ยวเรามารู้กันเป็น วัฒนธรรมประเพณีของภาคไหนและชื่อวัฒนธรรมประเพณีอะไรแล้วก็มีความเชื่อเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเราลองทายกันดูนะครับ มาแล้วครับ มีเด็กอยู่อันนี้น่าจะเป็น วัฒนธรรมเกี่ยวกับอะไร อันนี้นะครับเขาจะเรียกว่า ปอยหลวง ปอยหลวง ปอยหลวงนี่มันเป็นวัฒนธรรมเกี่ยวกับอะไรครับ ปอยหลวง อะไรกูหา ปากกาปอยหลวงนะครับ คำว่าปอยเนี่ย คำว่าปอยเนี่ยมาจากคำว่า ประเวณี นะครับมาจากคำว่าประเวณีนะครับส่วนคำว่าหลวง คำว่าหลวงเนี่ยมาจากคำว่ายิ่งใหญ่ ประเพณีปอยหลวงเนี่ยจึงเป็นประเพณีที่ อันนี้คำว่าปอยมาจากประเวณีนะครับประเพณีเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะครับคือประเพณีเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่นะครับอันนี้เป็นประเพณีของภาคเหนือครับ นี่ตัวอย่าง ต่อไปครับ อันนี้มีชื่อให้แล้วนะครับงานบุญบั้งไฟอันนี้เป็นประเพณีบุญบั้งไฟของภาคไหนครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานครับ จัดขึ้นเพื่ออะไรครับก็คือเพื่อหลักๆเลยครับขอฝนครับ เนื่องจากภาคอีสานเนี่ยฝนไม่ค่อยตกก็เลยจัดประเพณีนี้ขึ้นมาเพื่อขอฝนนะครับประเพณีต่อไปครับ ดูใส่หน้ากากอันนี้หลายคนรู้จักแล้วเรียกว่าประเพณีผีตาโขนนะครับของภาคไหนครับภาคอีสานนะครับ ไม่ใช่ภาคเหนือนะครับหรือว่า ภาคอีสานนะครับหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับไม่ใช่ภาคเหนือนะครับ อยู่ที่จังหวัดไหนอันนี้ผีตาโขนอยู่ที่จังหวัด อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับหลักๆเลยจัดที่จังหวัดเลยอำเภอด่านซ้ายครับ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับประเพณี ผีตาโขนนะครับ เขาบอกกันไว้ว่าประเพณีผีตาโขนเนี่ย มันเพี้ยนครับ เมื่อก่อนไม่ได้ชื่อผีตาโขน แต่ว่ามันเพี้ยนเมื่อก่อนชื่อว่าผีตามคนฟังชื่อรู้น่ากลัวไหมครับประเพณีผีตามคนนะครับก็คือผีเดินตามคนอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เพี้ยนมาเป็นผีตาโขนนะครับเขาบอกว่าน่าจะมาจากเรื่อง มหาเวสสันดรนะครับไอเรื่องไอประเพณีนี้นะครับความเชื่อของคนสมัยก่อน นะครับต่อไป นี่ ประเพณีอะไรครับง่ายละเอามีคนกำลัง เต็มไปหมดเลยกำลังเกี่ยวข้าวกัน นี่ก็เรียกประเพณีเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวนี่ของภาคไหนครับของภาค กลางนะครับเพราะว่าอะไรภาคกลางจึงมีประเพณีเกี่ยวกับข้าวเกี่ยวกับลุ่มน้ำเพราะว่า ภาคกลางเนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้เกิดลุ่มน้ำมีแม่น้ำมีลุ่มน้ำจึงทำให้เกิดประเพณีเกี่ยวกับ ข้าวเกี่ยวกับน้ำซะเยอะ นะครับประเพณีนี้ ประเพณีต่อไป อันนี้เป็น วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการแสดงนะครับอันนี้เป็นคือหนัง ตะลุงของภาคไหนครับคงจะไม่ต้องบอกเลยอันนี้ภาค หนังตะลุงของภาคใต้นะครับก็คือ การแสดงนะครับให้คนเนี่ย เฮฮาสนุกสนานนะครับไปนั่งชมหนังตะลุงนะครับใครไม่เคยดูหนังตะลุงบ้างนะครับ มีไหมครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างวัฒนธรรมที่ครู สอนให้กับนักเรียนทีนี้ของนักเรียนครูก็ได้มอบหมายงานที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมไปให้ จำได้ไหมมีใบงานอยู่ข้างหลังจำได้ไหมเนี่ยใบงาน เรื่องวัฒนธรรมไทยที่ครูให้ไปเนี่ยรูป iPhone ใบงานเรื่องวัฒนธรรมไทย อย่างแรกที่นักเรียนต้องทำคือให้นักเรียนเขียนชื่อลงไปเลยเนี่ยเขียนชื่อชั้นป.5 เลขที่เท่าไหร่เลขที่เท่าไหร่ก็เขียนไปแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม พอนักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่เสร็จระบายสีหน้าปกเสร็จ นักเรียนก็ไปเขียนภาคเหนือ นี่เห็นไหมมีภาคเหนือไหมแล้วเนี่ย ภาคเหนือ ให้นักเรียนเขียนชื่อวัฒนธรรมของภาคเหนือยกตัวอย่างเมื่อกี้ครูสอนไปแล้วภาคเหนือมีวัฒนธรรมอะไรบ้างเขียนมาภาคละสี่วัฒนธรรม1 2 3 4ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ได้ด้านความเชื่อ ด้านประเพณีด้าน วิถีชีวิตด้านค่านิยมได้หมดเลยครับเขียนมา4อย่างครับ ภาคอีสานก็4อย่าง ภาคกลางก็4อย่าง ภาคใต้ก็4อย่าง เสร็จแค่นี้เองครับแล้วก็ระบายสีครับตกแต่งให้สวยงามนะครับตกแต่ง ให้ ตกแต่งให้ ตกแต่งให้ สวยงาม เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วนักเรียนก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม นะครับแล้วก็ตัดตามรอยนี่เลยครับตัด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 เสร็จ พับให้สวยงามแล้วนำมาส่งในวันเปิดภาคเรียนนะครับ วันนี้การสอนของครูก็ขอจบเป็นแค่นี้นะครับอย่าลืมทำงานที่สั่งแล้วก็ไปทบทวนเรื่องที่ครูสอนไปนะครับ วันนี้ สำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบการบรรยายเรื่องวัฒนธรรมไทยเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาชมคลิปต่อไปนะครับว่าครูจะมาสอนเรื่องอะไรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ